เปิดเงินเดือนโค้ชเชนักปั้นจอมเตะเหรียญทองชายผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทัพเทควันโดไทยกับรางวัลตอบแทนความทุ่มเทตลอด 22 ปี ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายๆ คนให้ความสนใจและสงสัยกันเป็นอย่างมากนะครับสำหรับประเด็นที่เกี่ยวกับสุดยอดโค้ชเทควันโดของไทยอย่างโค้ชเชชัดชัยเชหรือชื่อเดิมคือชเวยองซอกชายผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวงการเทควันโดไทยมาตลอดหลายปีว่าโค้ชที่ทุ่มเททำงานเพื่อทีมชาติไทยมาตลอด 22 ปีอย่างโค้ชเชจะได้รับเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ ซึ่งจากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาได้บอกเอาไว้นะครับว่าโค้ชเชได้รับเงินเดือนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเดือนละ 60,000 บาท และได้จากทางสมาคมเทควันโดที่สนับสนุนสมทบอีก 140,000 บาท รวมแล้วโค้ชเชจะได้เงินเดือนทั้งหมดเดือนละ 200,000 บาทต่อเดือนตั้งแต่ปี 2550